สวัสดีครับผม วันนี้มีตำหมกหุ่งเด้อพี่น้อง ส้มตำ เร่งเลย ย่างกินกับกับหมกทั่วเลยพี่น้อง ตรงนี้ผัก กับต้มไก่ อยู่กรุงเทพเนาะตำกินเองครับ อืม ของแซ่บ ต้มไก่พี่น้อง เมนูง่ายๆเนาะ ตำส้มตำ ของแซ่บ กินก็คือบ่ได้กินหลายปานใดนะ น้ำหนักก็ขึ้นเอาขึ้นเอา คือมันมันกินแซ่บบ่พี่น้อง อืม อืม